สวัสดีค่ะ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆนะคะ มาคว้าปลายผู้ใดชมอยู่นี่ โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ช่อง สวัสดีจากช่อง madam arraya นะคะ
I'm Madame Araya's husband. How you doing?
<laughs> มาโอ้ยทักทายหน่อยค่ะ ทักทายนะคะ ทักทายกัน มาคว้าปลายักษ์ซอยนะคะเพียเมี่ยงไทยฝนตกที่ใดน้อนี่เนาะ มองปลาทูยักษ์จ้ามาเบิ่งปลาทูยักษ์มาคว้าซอยนะจ้า คว้าจังใดนี่จังสิ อัน วันนี้ได้ปลามาใครชมอยู่เอ่ย วันนี้ได้ปลามา จากทะเลแปซิฟิกค่ะ เพื่อน ของสามีเขา ลงทะเลแล้วก็เขาก็มาฝาก ก็ตัวใหญ่มากค่ะประมาณ10กว่าโล10โล9โล10โลนี่แหละ อ๋อใครชมอยู่เอ่ย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่ชมอยู่ โอ้ยมาคั่วป่าซอยนะค่ะ Yeah, I going live. I แช่ไปใส่วะ อ๋อแชร์ลง Facebook ด้วยเหรอ สวัสดีค่ะ ใครชมอยู่เอ่ย อ๋อระบบแชท แสดงข้อความทั้งหมด สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครชมอยู่เอ่ย มาขอกำลังใจ ครัวปลาใหญ่ปลายักษ์ค่ะ เดี๋ยว เอาลงมาต่ำๆก่อน มาคั่วซอยนะจ้า ผู้ใด <laughs> เบิ่งพี่น้องเอ้ย พ่อแม่จ๋า พ่อแม่พี่น้องจ๋า มาดูปลาตัวใหญ่มากเลย <laughs> เอ้ย ก็จะไม่รู้จะตัดวิธีไหนดี ลาบจ้า ลาบมันแรงนี่ล่ะ ลาบ โอ้ ปลาทูยักษ์ อุ้ย ปาด มีเกล็ดยักษ์ด้วย ว่า you watching? โอ้ย เกิดมาเพิ่งเคยเห็นปลาทูตัวใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชม ปลาทูยักษ์ ปลาทูยักษ์ อู้ มันตัวใหญ่คักแท้ ใครชมอยู่เอ่ย มาให้กำลังใจ madam arraya หน่อยนะคะ โอ้ย ระเบิงตับมันเนี่ย โอ้ย ตาย คั่วปลาก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย จักเฮ็ดแบบใด ตัดไปตะพึดตะพือเอาโลด อิหยังนี่ พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ ใครชมอยู่เอ่ยทักทายได้นะคะทำไมแชทไม่ขึ้นเลย ทักทายให้หน่อยค่ะจะได้รู้ว่าแชทขึ้นไม่ขึ้น โอ้ย ข่อยเฮ็ดบ่เป็น อันนี้ปลามาจาก มหาสมุทร Pacific นะคะ เพื่อนสามีเขาไปลงทะเล แล้วเขาก็ได้ปลามา เขาได้ปลามาฝากค่ะ โอ้ยข่อยเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ๋ย ตาย จักสิเฮ็ดวิธีใดบุ้ย อืม อิหยัง เอ้ยเอ้ย ไป เอา ฮัลโหล เนาะ อุ๊บ Perfecto. <laughs> ออกมาแล้วค่ะ ทำไม่ค่อยเป็น เฮ็ดไปตัวตีบตัวแดนเนาะโอ้ยเนาะบาปดีๆ ฟันไปตัวทีบตัวแดนมุนอุยปุยอยู่ เบิ้งพี่น้องจ๋าเบิ้งตับ โอ้ย เบิ่งตับปลาทูจ้ะเบิ่งตับมันใหญ่ใหญ่พุ่นน่ะ เบิ่งจ้ะ ปลายักษ์ ตัวใหญ่จั่งซี้ป่นสิเป็นจั่งใดน้อนี่แหม <laughs> สิแซ่บบ่น้อ เอาไปป่นนะจ้ะ ป่นปลาทูยักษ์ จักเฮ็ดวิธีใดบุ ข้อยก็บ่จักคำเฮ็ดดอก ต้มส้ม
Oh, hold on one second, please. I got to go there.
Honey,
What?
up, I need water too.
Where?
Here.
Okay.
And after that you can get me some bowl and plastic bag.
Okay.
สวัสดีค่ะ
I'm watering the garden right here, the farm. What do you need? You need water?
I need water
For where?
here and plastic bag and
Okay.
bowl too.
Like that? Like that?
More. I can do myself. You finish already? Water? Huh? And give me one bowl and plastic bag too. โอ้ ใจ โอ้ยปลาทู เยอะหมด แม่มึงนี่ อันนี้จะเอาไปต้มค่ะล้างดีๆเอาไปต้ม
What do you want that?
Put it here in the bottom. Yeah. โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวไปต้มสมตับปลาทูจ้ะ จะไปต้มสมมาแรงแล้วแรงอยู่ดอก <laughs> ต้มสม <laughs> อันนี้โลกสวยไม่ต้องดูนะคะ อันนี้ <laughs> โอ้ย อีหยังบ่ โอ้ อย่างมันนอนนี่เนาะนี่คืออะไรคะท่านผู้ชม อีหยังวะ โอ้ย ไปแล้วถุงพลาสติกข่อย ลงคัก อันนี้คือไส้ปลาทูนะคะ
You want that?
Put in the bottom here. Yeah. Okay, thank you. อีหยังมันบุ โอ้ย โอ้ยตายแล้ว ปลาดีๆเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน ไปแล้วค่ะ กี่นาทีแล้วเนี่ยอ๋อใคร ทักทาย again you ทักทาย you say hi me Can you say again? I want to see comment. Oh, hi Hi Chris สวัสดีค่ะ สวัสดี ใครที่ชมอยู่ทักทายได้นะคะ ขอกำลังใจหน่อยค่ะ ชมแล้วก็ร่วมพูดคุยได้นะคะ ว่า ปลาเอามาจากไหน <laughs> เดี๋ยวเอาขยะใส่ก่อน ใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้ เก็บขยะก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค ขยะเก็บเสร็จแล้ว แล้วก็จะเอาปลา ทำความสะอาดปลา โอ้ เอาปลาใส่ถุงก่อนนะคะ สวัสดีจ้า พี่อะไรเอ่ย เดี๋ยวไม่ค่อยเห็น อุ้ยคอมเมนต์หาย หมานหมาน <laughs> หมานอยู่จ้าหมาน โตบักใหญ่เลยจ้า ได้มาแล้วก็คั่วบ่เป็นมุนอุ้ยปุย <laughs> โอ้ยเนาะ เฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนละ madam arraya นี่ก็ได้ อันนี้คือ เสร็จแล้วก็จะไปใส่ช่องฟิตไว้นะคะ ไปแช่แข็งค่ะ เพราะว่ากินคนเดียวไม่หมดค่ะ กินเป็นปีนู่นไหนถึงจะหมดคิดว่าเนาะตั้ง10กว่าโล ตั้ง10เกือบ10โล อันนี้คือกระดูกแล้วก็หัวแล้วก็เครื่องในทั้งหมดนะคะ จะเอาไปต้มยำ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาชมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้ ต้องขอตัวลาก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจที่มามอบให้ช่อง madam arraya นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจ ครัวปลาช่วย <laughs> เดี๋ยวจะไปต้มยำกระดูกต่อ เนี่ยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ